ครับวันนี้ มากราบขอพรพระธาตุพนมทุกๆปีในวันที่สิบแปดหรือในระยะใกล้เคียงกันนี้เราก็จะมากราบขอพรพระธาตุพนมเพื่อ สร้างฐานบัญชีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทุกๆปีเรามานะครับเรามาติดต่อกันได้สิบกว่าปีแล้ว อัปเดตวัตถุมงคล ถ้าเรามาพระธาตุพนมนะครับเหรียญพระธาตุพนม สามสิบบาท นะครับเหรียญพระธาตุพนมองค์นี้ก็ห้าสิบบาท เหรียญพระธาตุพนมนี้สามสิบ หนึ่งร้อย ไม่แพงนะครับ นี่คือวัตถุมงคล ที่เราจะมาบูชาก็มีน้ำมนต์ ยี่สิบบาท ที่สามารถนำไปใช้ได้เลยสร้อยนั้นก็อยู่ ไม่เกินห้าสิบบาท
น้ำมนต์ขวดละยี่สิบบาทค่ะ เอาถุงออกมาให้พี่หนึ่งนะจ๊ะ
วัตถุมงคลนะครับอันนี้ก็เป็น พระอุปคุตนะครับหนึ่งร้อยบาท อันนี้สมเด็จ พระเจ้าสาวง หนึ่งร้อยบาท พระธาตุพนมที่ไว้หน้ารถนะครับก็หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย เหรียญพระธาตุนี้สวยมากครับหนึ่งร้อยบาท วัตถุมงคลที่นี่ราคาไม่แพงนะครับถ้าใครมาที่วัด ก็มาบูชาที่นี่ได้นะครับนี่เป็นของวัด มาดูลานนี้นะครับของน้องเขา ที่เจ้าพนมวันนี้ก็ได้สมเด็จ แตกรายงานนี้หนึ่งองค์ แล้วก็ได้เหรียญพระธาตุอันนี้สององค์นะครับ นี่บ่วงพญานาค กับเจ้าสัวพญานาคชุดนี้สวยนะครับวันนี้หนึ่งพันบาท ถ้าใครมาที่นี่ก็แวะมา บูชาได้ที่นี่เลย กลับไปไว้ทำมาค้าขายครับราคาไม่แพง <laughs> รีวิวให้ ก็มีน้องคนสวยเขา <laughs> จากรีวิวพระเครื่องพระบูชาของพระธาตุพนมครับเพื่อความเป็นสิริมงคลแล้ว นะครับ อันนี้ก็เป็นพระอุโบสถพระอุโบสถนี้แต่ก่อนนี้ผมมาเคยร่วมพิธี พุทธาภิเษกเจ้าสัวพระธาตุพนมอยู่ตรงนี้นะครับ
โอ้ ไม่ต้องใจมันผมหยุด ครับ น่าจะติดตอนนั้นน่าจะเป็นเลือกตั้งที่ที่มาแล้วใช่หรือเปล่าเนาะ
วันนี้วันเสาร์เนี่ยคนจะมาเยอะครับ
เออผมไม่อยู่พอดีไปเป็นกรรมการเลือกตั้งใน